สวัสดีครับผมคือเทโอ
เรามาพบกับ
ไอ้เจ้ามาสวัสดีครับ
วันนี้พี่เราจะลงเป็นจริง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มา
สวัสดีครับผม
ปะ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  ปะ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  วันนี้เราพบกับช่อง
ออย Channel นะคะ
แล้วก็อนิว Channel นะคะ เรามาพบกับข่าวช่องนะคะ
อ่ะแล้วอันนิวจะมีน้องอ่ะ แล้วอันนิวจะตั้งชื่อน้องว่าอะไร
ชื่อว้าว
ชื่อน้องอะไร
ว้าว
ชื่อน้องอะไรอันนิวทำดีๆและอาจจะเป็นช่องเหมือนพี่ก็ได้นะแบบพลอยจิต Channel แบบเนี้ยอันนิวอยากชื่อช่องอะไรถ้าอันนิวมีน้อง
ช่องของออนิว Channel กับน้อง Channel
น้องอะไรอ่ะ จะชื่อตั้งชื่อน้องอะไร
เบค
เอาดีดี
เว้ย
เอาอะไร
สิ่งนั้น
เอาอะไร ปีหน้าค่อยเจอกัน bye bye ชื่ออะไร
กสิกร
โอ้ยไม่ใช่
ใช่ชื่อกสิกร
ไม่เอาออนนิวชื่อดี
ชื่ออะไรก็บอกมาสิ
ๆออนนิวอยากได้ชื่ออะไรล่ะ ชื่อน้อง น้องพิซซ่า น้องมิ้นน้อง น้องอะไรก็ได้อ่ะ
น้องมิ้น
เอาพิซซ่าก็ได้
น้อง
น้องอะไร
น้องมิ้น
น้องมิ้นก็ชอบกับช่องออนิวน้องมิ้น Channel เนี้ย
เออและพี่พลอยก็
ชื่อช่องว่าพลอยจิต Channel
ใช่
แล้วกิจอันนี้ก็ออนิวน้องมิ้น Channel เนี้ยแล้วก็น้องออนิวน้องมิ้น Channel ทำเนี้ย
อันนี้น้องมิ้น Channel แล้วค่ะว้าย นี่
เดี๋ยวออนิวมีน้องไง
นี่เราจะมาเล่นฉลามกัน ใครเป็นฉลามโอนายออก
ออนิว ออนิวโอตุ้มโอตุ้ม
โอตุ้มตุ้ม
หมูเห็ดเป็ด เอาใหม่
โอตุ้ม หมูเห็ดเป็ดไก่
อะไรล่ะ เออ พี่รู้แล้วหนึ่งสองสามโอตุ้ม หมูเห็ดเป็ดไก่ใส่ตับ10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 100อันถูกเป็น
โอเค
เอาผ้าไป
ไป
อันนี้คือเรานะ
บ้า มันไม่ ได้
ไม่
ไม่ใช่
น้องได้ยินแล้ว หนูได้ยินแล้วนิ้วนะ
ไป เออรู้แล้วไปเอานิวไปเถอะเดี๋ยวเขามองไม่เห็น ขึ้นได้ไหม ไปเลย
เลยโอยหนูเจ็บ
เลยมือ
ตัวเจ็บมาก บาดเจ็บนะเนี่ย
น้องกีดไปเป็นเลย จับเลย จับพวกพี่
เกดเป็นฉลาม
อ่ะ กิดอยู่ข้างล่างโอเค
หนูไม่อยากเอาให้
อ๋อแล้วแต่ อะไรกิดมันบอกว่าอะไร
ไม่อยากเอาผ้า พี่เกียจ
อ่ะไม่เป็นไร ไม่อยากเอาผ้าก็
เฮ้ยถ้าเราเกิดขึ้นมาได้แค่ตรงนี้ ถ้าเกิดขึ้นมาได้แค่ตรงนี้
พี่พลอย เราอยู่ที่รอดดีกว่า
ถ้าเกิดขึ้นมาได้แค่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เราขึ้นได้ตรงนี้
แต่ห้ามเข้า แต่ห้าม
ฉันขี้โกงจังเลย
แล้วนอนตรงนี้ได้ไหมถ้าพี่เป็นพี่ก็ต้องขึ้นมาบนนี้แล้วพี่ก็ต้องทำนี้
แล้ว
วิธีของพี่ เฮ้ย
นี่ไม่มีใครเลย
ไม่เอาไปเอาไป
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่
กินไปเป็นเลย เสียเวลาไม่ได้
ขออีกแป๊บนึงขอแป๊บนึง
เสียเวลา
ไม่
หนูบอกอยู่
พี่ข้างบน
ไอ้กิน
ไปขึ้นไป
เอาขึ้นไม่ได้มันจะยัง
เออนะไม่เอียงหรอกเดี๋ยวพี่จับไว้ให้ เดี๋ยวพี่จับ
แปะ แล้ว
มันไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพี่จับ
หนูแปะไม่พอเลย
ไปเลย ไปเลย เรา
แค่นี้พอ รู้เลยกิด อ่ะเป็นได้เลยกิดจ้าจ้า
แปะแล้ว
ต้อง เป็นข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบน
ลงแบบพี่พลอยเลย
ฮะน้องกิดขึ้นมาได้บนนี้
แบบ
แต่น้องกิดต้องทำยังไงต้องแปะพี่พ่อพี่ได้ ไม่ได้
หนู กูไม่รู้
เป็นเลยแปะเท่
มึงไม่
พี่พลอยเป็นละ ไป
พี่พลอย อย่าเพิ่งแป๊บนึง
แปะ
อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงพี่
เอานิวเป็น เอานิวเป็น
ทำไม
เลย
โดนเหรอ
ไม่
กี
ไม่ได้ ต้องอยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้
ห้ามเป็นนะ
ย่าไม่ได้ออนิวขยับไปเลยแขนออนิวยาว
อีอ้วน
ใช่
สนุกอ่ะ
ไปเลย
ไม่อยู่ไกล
ไม่ได้ออนิวก็จะแปะพี่ได้อะ เนี่ยเห็นไหมออนิวขยับไปเลย
ไม่เล่นก็ได้เล่นอยู่ตรงนี้ก่อน เล่นอยู่ตรงนี้ดีกว่า ใครก็เล่นของเรา หนูเกิดมาแล้
ไม่
วกัน
ได้ออนิวขี้โกง
เถิดไม่เป็นไร ไม่ได้ตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้เป็นน้ำบ่อพิษนะ
ได้
ตรงนี้เป็นโอ้นายออกไหม
โอ้
นะคะ
ต้ม หมูเห็ดเป็ดไก่ใส่ตับเต็ม60 60 40 50 70 80